แชร์หนังสือฮีลใจที่อ่านแล้วใจฟูนะคะ อังมี 2 เล่มด้วยกันที่อยากมาแนะนำเพื่อนๆนะ เล่มแรกเนี่ยคือเรื่อง Emotional Agility อังอ่านเมื่อหลายปีก่อน แล้วอังรู้สึกว่าหลังจากอ่านเล่มนี้จบอะมันทำให้เราเข้าใจอารมณ์ของตัวเองมากขึ้น ทั้งอารมณ์ด้านบวก แล้วก็อารมณ์ด้านลบ เข้าใจแล้วยังไงต่อ คือไม่ว่าอารมณ์บวกหรืออารมณ์ลบที่เกิดขึ้นน่ะ มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ อยู่นอกเหนือการควบคุมของเราเนาะ แต่ถ้าเรารู้แล้วว่าอารมณ์ทั้งหมดที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้มีอะไรบ้าง แล้วเราเข้าใจในแต่ละอารมณ์อะพออารมณ์นั้นๆมันเกิดขึ้นกับตัวเราเอง และเราจับทันว่าเฮ้ยเรากำลังเกิดอารมณ์นี้เกิดขึ้นและเรารู้ว่าเดี๋ยวอารมณ์นี้มันก็จะหายไป ทำให้เราสามารถใช้ชีวิตในแต่ละวันได้อย่างเข้าใจตัวเองมากขึ้น แล้วพอเราเข้าใจตัวเองมากขึ้น เราก็เข้าใจคนรอบข้าง คนในครอบครัวมากขึ้น เป็นอัตโนมัติ ดังนั้นเล่มนี้อังอยากแนะนำให้กับเพื่อนๆที่อยากเข้าใจตัวเองมากขึ้น อยากเรียนรู้เรื่องของอารมณ์มากขึ้น หรือว่าบางคนอาจจะมีปัญหาว่าอารมณ์ฉันแบบพุ่งปี๊ดบ่อย ขี้วีน ขี้เหวี่ยง ซึ่งมันก็เป็นอารมณ์อีกแบบนึงเนาะ แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องผิด แต่ถ้าเรามาเรียนรู้จากอารมณ์ทุกอย่างไว้เนี่ย แล้วพอเราเกิดอารมณ์เนี้ยเกิดขึ้นน่ะ เราจะจับตัวเองทันว่าเฮ้ย ฉันกำลังมีอารมณ์นี้เกิดขึ้น แล้วเราเลือกได้ว่าเราจะพูดหรือว่าจะ reaction ต่ออารมณ์เนี้ยที่เกิดขึ้นยังไง อันนี้คือเล่มแรก เล่มที่2ที่อังชอบเนี่ยก็คือ Good Vibe Good Life เล่มเนี้ยเขาจะพูดเรื่องของพลังงาน อังว่าเล่ม Good Vibe เนี่ยอ่านง่ายมากทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษเลยนะ ถ้าใครอยากหาแรงบันดาลใจ อยากเพิ่มพลังบวกให้ชีวิต อังแนะนำเล่มนี้เลยเล่มที่2 เป็นหนังสือขายดีตั้งแต่ปีที่แล้วนะ และอังก็แนะนำไปหลายคนแล้วก็ชอบทุกคนเลย ถ้าเล่มภาษาไทยอาจจะบางกว่า อ่านง่ายทั้งคู่ อยากแนะนำ ถ้าใครเคยลองอ่าน2เล่มนี้แล้ว ได้อะไรบ้าง ลองคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังนะคะ